เครื่องบินมาแล้วเครื่องบินมาแล้วโอ้ลูกสวัสดีผมท็อดและนี่ภรรยาผมเทรซี่
สวัสดี
เอ่อเรามาที่นี่เพื่อที่จะบรรยายให้ฟังว่าทิมมี่ยอดเยี่ยมแค่ไหน
เขาเป็นเด็กที่ดีมากๆ เช่นตอนฉันจะแต่งตัวให้เขาตอนเช้า เขาก็จะยิ้มพร้อมกับร้องเพลงตลอดเวลา <laughs> ใช่ใช่
น่ารักมากใช่ใช่เลยอ๋อใช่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 แต่บางคนอาจเยี่ยมกว่า
เด็กทุกคนยอดเยี่ยม
<laughs> ใช่
ฉันไม่อยากให้เขารู้สึกหงุดหงิดแบบที่จะกลายมาเป็นบาดแผลในใจที่จะ
ค่าหมอที่ให้คำปรึกษาคงมหาศาลถ้าเราให้เขาทำเรื่องเหล่านี้เอง
โอ้ ใช่
พร้อมจะไปทำงานหรือยังพร้อมจะไปนั่งรถเข็นหรือยัง
อะ
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยไปกันเถอะ
แม่น่าจะอยู่ที่นี่
คุณรู้ไหมเอ่มหัวหน้าของเขาโทรมาเมื่อวันก่อน
โอ้
ใช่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 
เขาว่าไง หัวหน้าเขาไม่ดีเท่าไหัร่
เอ่อห วหน้าเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่บางครั้งพอเขาเริ่มเล่นงานทิมมี่ผมก็อยากจะแปลงร่างเป็นแม่นกอินทรี
เอ่อเอาล่ะ ทุกคนเราจะมาดูผลสรุปยอดขายปี สองพันสิบแปด ด้วยกัน ทิม คุณทำรายงานยอดขายมาใช่ไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
ผมไม่อยากทำ
คุณรู้ไหมเอ่อเรื่องหนึ่งที่เราทำเสมอคือเราปล่อยให้ทิมมี่เลือกเองตลอด
ทิมมี่ เธอทำอะไรอยู่อ่ะ
ผมกำลังทำงานอยู่ฮะ
ถ้าเควินโทรมาอีกหนเพราะทิมมี่ไปทำงานสายสองชั่วโมงนะโอ้
เราไปส่งเขาเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้แล้ว
ทันนะบางครั้งรู้ไหม
เราไปตอนที่เขาต้องการ
รู้อะไรไหมบางทียางล้อรถเข็นก็แบน
เป็นไงบ้างฮะ
เรารักลูกทิมมี่
ใช่แล้ว
รักมาก
ใช่เลย <laughs> เราเป็นครอบครัวเดียวที่ลูกไม่เคยทำอะไรผิดเลยใช่ไหม
นั่งก่อนครับ ทิม ขอบคุณที่มานะ ผมจะเข้าประเด็นเลยละกัน ผลงานของคุณน่ะ อืม มันแย่มาก เราอาจจะต้องให้คุณออก
เรื่องนี้ผมจะไม่ยอมแน่ ผมจะโทรหาพ่อ
คุณจะโทรหาคุณพ่อเหรอ
โอ้ลูกของผมโทรมาว่าไงทิมมี่เป็นไงบ้างลูกเกิดเกิดอะไรขึ้น
ผมอยากจะให้พ่อคุยกับหัวหน้า
นี่คุณพ่อคุณเหรอ
คุณกล้าดียังไงอะฮะคุณพูดกับเด็กแบบนั้นได้ยังไงคุณเป็นผู้ใหญ่แบบไหนที่พูดกับเด็กแบบนั้นน่ะ
เออ คือ เขาไม่ใช่เด็กแล้วนะครับ เขาโตแล้ว เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ
อะไรนะโอ้คุณมีลูกไหมเควินฮะคงไม่มีละสิฮะ ทิมมี่ถูกให้ออกจากงาน เอ่ม งานที่เขาทำ ดูเหมือนว่าเราไปช่วยเขาเอ่อไม่ทันเวลานะ
นี่พ่อ
อ่า
ใช่
มันเป็นความผิดเราใช่ความผิดเราเองเอ่อเราเลยย้ายไปอยู่ใกล้ๆกับที่ทำงานใหม่ของเขา
มันเป็นความผิดของเราเอง ใช่
นี่คือความอุทิศทุ่มเทที่เราจะทำ
แน่นอนเลยและนั่นเป็นการเสียสละที่เราเต็มใจทำเพื่อลูกของเรา
แบบว่า ใช่
เพื่อให้เขาไปทำงานทันเวลา
ใช่เลย
ทำไมวันนี้เราเงียบกันจัง
เราคัดที่ทำงานให้เขา
ใช่เลย พรุ่งนี้ฉันไปสัมภาษณ์กับบริษัทหนึ่ง คงต้องอธิษฐานขอให้ได้
ใช่แน่นอนแน่นอนคุณทำได้แน่
ใช่ <laughs>
พวกเราก็มองหาที่ทำงานที่เหมาะกับทิมมี่กับชีวิตของเขาแบบว่าเออคือเราอยากให้มีเวลาให้เขางีบกลางวัน
ไม่ไม่ผมไม่เอา
ทิม มองไปทางนี้ มองไปทางนี้ ทิม
ผมอยากดูคุณวาดภาพที่สวยกว่านี้นั่นน่ะข้อความเหรอ
ทิม
เราจะทำให้มันเป็นจริงกับทิมมี่ เราจะทำให้ชีวิตของเขาสมบูรณ์แบบ
ขอบคุณพ่อ ได้ ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาแล้วล่ะ ไปนะ เควิน
บางทีผมก็คิดว่าเขาได้เรื่องนี้จากผมเพราะผมเป็นพ่อที่ดีผมเป็นแบบนี้
คุณก็เป็นแบบนี้
ผมเป็นแบบนี้
<laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
พ่อจะโทรไปบริษัทนี้
ผมอยากกินน้ำผลไม้
เดี๋ยวจะโทรไป
ผมจะกินน้ำผลไม้
ของมันไม่ได้มาตรฐาน
ผมรู้แล้ว
คุณซ่อมมันนะ
เราต้องฟ้องบริษัทนี้
คุณซ่อมมันนะ
ได้ ผมว่า ผมว่าเราเป็นพ่อแม่ที่เยี่ยมมาก
เราเป็นพ่อแม่ที่ดีเยี่ยมจริงๆใช่เลย
เราเป็น ใช่เลย อืม
<laughs>